โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆ CookieRunKingdom ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับจะมาคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปนะครับ แจกโค้ดนะครับเป็นโค้ดใหม่นะครับ500เพชรนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังใส่โค้ดไม่เป็นนะ ก็ไปที่ขีด3ขีดด้านบนครับ ทางขวามือนะครับแล้วก็กดคำว่าคูปองนะครับ เข้าไปครับ เข้าไปเสร็จแล้วก็ใส่บัญชีของเรานะครับแล้วก็ใส่รหัสคูปองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสคูปองไว้ให้นะครับตามนี้เลยนะ แล้วก็พอเราใส่เสร็จนะครับก็ กลับมาครับแล้วก็รับที่กล่องจดหมายนะ นี่ครับมันเขียนว่าคูปองคิดตั้น live stream นะครับ CookieRunKingdom นะครับ500เพชรนะครับ เราก็รับเลยนะครับก็ตามนี้เลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะก็ มาแจกคูปองฟรีนะครับ ก็เพื่อนๆก็รีบเอาไปใส่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ